มีสาวมาหาแล้วเล่นตัวนะ เล่นตัว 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 มีสาวมาหาทำเป็นเล่นตัวนะ แหมเราก็นึกว่าไปไหน มานอนแหม่อยู่ในกล่องนี่เอง ทำอะไรมั่งวันนี้เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว ทำไมไม่ไปหาสาวลูกหึ จะปล่อยสาวเข้ามานี่จะเป็นไงบ้าง จะกัดกันไหมเนี่ยหึจะกัดกันไหม ถามหน่อยจะกัดกันไหมเนี่ย จะกัดไหม หึจะกัดไหม จะกัดไหม จะกัดไหม ถามก่อน เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อยสาวเข้ามาในบ้าน กินอะไรยังวันเนี้ยหึ กินอะไรยัง นี่แหละกล่องอันอบอุ่นของเขา <laughs> นอน นอนอยู่ในกล่องทั้งวันเลยสาวมารออยู่หน้าบ้านไม่สนใจเลยอ่ะ หึ ก็ซีนมันหนาวเนาะ หิมะเต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้จะออกไปทำไม มันหนาว เป็นแมวเขาก็รู้จักความอยู่ดอก ออสตินบ่นในใจ คิดในใจ คิดในใจ หิวยัง กินอะไรยังวันเนี้ยหึ กินอะไรยังวันเนี้ย ไม่พูดไม่จา ออสตินเป็นแมวที่ไม่พูด ไม่เหมียว ไม่เหมา ไม่อะไรทั้งนั้น มันจะตก มันจะตก มันจะตกลูก มันจะตก โอ้ย อุ้มอย่างเดียว <laughs> เห็นคนมานี่อุ้มอย่างเดียว มันจะตก โอ้ย นอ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 หิวยัง หิวยัง กินอะไร หิวยังคะ ไฟก็ไม่เปิดมืดตื้อตื้อนึกว่าไปไหน นึกว่าอยู่ข้างนอก แอบมานอนอยู่นี่นี่เอง หิวยัง ไปะกินข้าว กินอะไรดี กินไก่ไหม กินไก่ไหม ไก่เนาะ สาวมาหาก็ไม่ไป ก็ไม่ไปหา <coughs> มุม มุมขวัญ มุมขวัญ ไปเดิน เดิน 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 มา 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 เอาเดินสิ กินอะไร กินอะไร กินไก่หรือกินอะไร เอาไก่หรือเอาขนม เอาขนมก่อนดีกว่าเนาะ เอาขนมก่อน เอาขนมก่อน ดูห้องน้ำ น่าจะ น่าจะ น่าจะบ่อย น่าจะหลายครั้งเลย ดูห้องน้ำ เต็มไปหมดเลย ห้องน้ำอ่ะเลอะเต็มไปหมดเลย เอาขนมก่อนเนาะ ขนมก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยกิน ยังไม่ถึงเวลาอาหารเลย เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย เวลาเรามาเนี่ย โอ้ยหิวหลาย หิวเสียเหลือเกิน <laughs> โอ้ยมือเดียวแกะไม่ได้